Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone4 Extreme นะครับทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมทุกคน ก่อนจะไปชมคลิปขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมก็วันนี้เราจะไปทำการสุ่มตู้สล็อตนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราทำการเปิดลูกแก้วไปแล้วเราได้เกลือกันมาเต็มๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูคลิปก็สามารถกดลิงก์มุมบนขวาของผม เพื่อกดชมคลิปย้อนหลังได้นะครับไปะเดี๋ยวเราทำการเอาลูกแก้วออกมาก่อนจากตู้ จดหมายนะ นี่ผมได้มาโอ้โหดูดิทุกคน เกลือทั้งนั้น จากคลิปที่แล้วนะครับได้แต่เกลือกับเกลือ โอเคเราใส่ไปก่อนละกันตึ๊ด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  โอ้ยเต็ม เปล่าเต็ม งามหยาบแล้วปะเราเดินไป เราจะเดินตามสันตู้ เราจะเดินไปตู้สล็อตกันนะทุกคน ตู้สล็อตตู้สล็อตตู้สล็อต เหรียญก่อนผมมีอยู่ที่เท่าไหร่เนาะเหรียญนี่เจ้าตัวนี้สล็อตอยู่ที่53เหรียญนะทุกคนนี่เจ้าตู้นี้เลยวันนี้เราจะทำการสุ่มตู้สล็อตเจ้าตัวลูกแก้วนั่นเอง slot machine I say good bye นี่ ไปครับ เราทำการใส่ลูกแก้วไปรัวๆทุกคน จากรูปที่แล้วที่เราได้สุ่มไป500,000นะโอ้โหเกลือจัดๆผมบอกเลย โอ้จะเกลือแต่เราไปตีโบได้นะ ก็มันถึงโอกาสมันก็ลงต้องทุนอ่ะลูกแก้วอะละ 5,000 เซนอ่ะทุกคน ก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่เราใส่ไปเลย ใส่ให้หมดเราไม่สนนะเพราะเราไม่โบกอยู่แล้วนะโบกไปยังไงก็ไม่คุ้มนะทุกคนสุ่มดีกว่าสุ่มเอาตังค์นี่เรามีทั้งหมด178 ครั้งนะครับจัดไปครับหนูน้อยไม่รอติดรอแต่อย่างใด ไม่รอแต่อย่างใดถูกแล้วไปสตาร์ท มาทีป่ะ เฮ้ย 5,000 เซน หรือผมลืมบอกตู้สล็อตนี้มันสามารถสุ่มฉายาได้นะทุกคน นี่ เป็นว่า เราก็จะมาทำการสุ่มฉายาไปในตัวไปเลย มาทีว่ะ กดไปรัวๆทุกคนหยุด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  โอ้โห เอามาทำไมไอ้พาสปอร์ตนินจาเนี่ย ไม่อยากได้เลย โอ้ได้จ้ะเนี่ย โอเคเรามี170ว่ะ เยอะจัด สุ่มไป แล้วว่าแต่ฉายามันอันไหนวะทุกคน นั่นดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเห็นมีคนได้ฉายาเหมือนกันนะผมอยากได้ หรือว่าเป็นเครื่องหมาย question mark กดไปเร็วๆไม่ได้ กดช้าแล้วกัน1 2 3 1 2 3 1 2 3แปว ไปไปไปโอ้โห500เซนไปไปไป หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด โอ้โห500ว่ะ160แล้วว่ะ โอ้โชคร้ายจริงๆคุณยังไม่มีโชคพอดีไม่พอ ปุ๊บมาอีกแล้วอันที่2นินจาพาสปอร์ต มาบ่อยจังวะ เราจะเริ่มซ้ายกลางขวา ไม่ได้ ขวากลางซ้ายไม่ได้นะ ขวา ซ้ายกลาง กลางซ้ายขวา กลางขวาซ้ายไม่ได้อะหมดแล้วเนี่ยกดพร้อมกันมีไหม มันสามารถกดได้พร้อมกันไหม <laughs> ผมอยากลอง ไม่ได้อีก อ่ะ สุ่มไปรัวๆทุกคน ผมขอการสุ่มสักครู่ไปครับมาอีกแล้วอันที่3จะไปไอ้หนู โอ้โห จะมาอีกแล้วเนี่ย จะมาบ่อยอย่างวะนินจาเนี่ยเฮ้ย critical damage เฮ้ย มันสุ่มยากจังอะ มาจะมาอย่างนี้เนี่ย ต้องกดเร็วๆอะผมคิดว่าต้องกดเร็วๆ ปุ๊บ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  ยังเร็วไม่พอวะ มาอีกแล้ว ไปผมทำการกดรัวๆแล้วทุกคน เฮ้ยเอาอ่ะทุกคน ผมได้ 50,000 ว่ะจากการสุ่มอะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยนะครั้งแรกเลย โอ้โห รอตั้งนานนี่เจ้าอะไรเอ่ยได้มา 50,000 นะ เหลือที่วัน90 กว่านะคน กดเนี่ยกดหยุดตุ๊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 ดให้มันหยุดเอง เดี๋ยวให้มันหยุดเอง หยุดทีป่ะ นี่ให้มันสุ่มเองนะผมให้มันสุ่มเองนะ เอากลางบ้าง ปุ่มซ้ายปุ่มอันซ้ายกับอันขวาเดี๋ยวมันจะหยุดเองทุกคน เห็นปะหยุดเอง ซ้ายบ้างโอ้ได้นี่อ่ะไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอา เฮ้ย มาทีว่ะ หยุด หยุด หยุดอยู่ตรงนั้น มาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้วนะผมได้อีก 50,000 แล้วนะเป็น100,000แล้วนะ เฮ้ย คุ้มต้องคุ้มว่ะตอนนี้ผมเหลืออีกลงทุนไป 500,000 เหลืออีก 400,000 นะ เจ้าอะไรเอ่ยเจ้าจงออกมาจงบอกข้าเถอะ หยุด หยุดที่โว้ยหยุด จะหยุดอยู่ดีๆจะอยู่ด้วยน้ำตา กลางเฮ้ย หยุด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  หยุด โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่กันที่3อันสุดท้ายนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนโอเค สุดท้ายละหนึ่งสุดท้ายจัดมาไอ้หนู ตึงๆฉายา เอายังเลยอันหนึ่งโอเคนี่อันสุดท้ายแน่นอนของจริง ไม่เจียกตาไม่จริงจกไม่ตกตา จัดมา อ้าว โอ้โชคร้ายจริงคุณยังไม่โชคดี ไม่พอโอ้โห สุดจ้าส โอเคครับผมกับการสุ่มตู้เจ้าตัว slot machine เจ้าตัวนี้ ก็ไปหาสุ่มกันได้จากการสุ่มลูกแก้ว 5,000 เซนนะครับ ก็ใช้งบเยอะพอสมควรนะครับก็ผมได้ตังมา ก็อยู่ที่ประมาณแสนสองแสนอะผมตีไปคร่าวๆ200,000ก็ขาดทุนไปอยู่ที่ลงไปทุน 500,000นะครับ ก็เหลือที่ 300,000ก็คือว่าขาดทุนก็คือเข้าเนื้อนั่นเองทุกคนโอ้โหแจ่มๆเลยได้เจ้าตัวนี้มา เยอะพอสมควรได้มา 4-5 ครั้งนี่แหละผมจะไม่ได้นะไอ้นินจาพาสปอร์ตเนี่ยได้มาเยอะมากทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ฉายาก็คอมเมนต์บอกผมด้วยหรือมี trick อะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็เกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.